ครับมื้อนี้ เมนู เลือดแปลงครับนี่ครับพอลี่กำลังเอ็ดเลือดแปลงเจโก้นึ่งเข้าครับนี่ นี่อันนี้หม้อไม่อย่างเพิ่นบ่รู้แล้วครับหม้ออบหม้ออึบเพิ่นนั่นแหละ ซื้อไปการอย่างนี้ โอ้ไปเก็บผักว่าซั่น เก็บผักมาใส่ไอ้ เลือดแปลงว่าซั่นครับ
โอ้บ่รับบ่แม่นเรานอน
คนบ้านไอ้แอมเขาเอิ้นเลือดแปลงครับนี่ พอลี่ซอย ซอยหมูเครื่องในเหรอเรีย
เงินไปดิ
ตับพร้อมครับนี่ นี่ครับกำลังผสมครับ
นี่บ่แม่นเว้าคำว่าซื้อออกไป
บ่เป็นหยัง อ่า นี่ครับเจโก้ เพิ่งเอ็นใหม่ดูแพ้
บ่
โอ้ยบ่ใจเนาะพุ่นครับ
ทีละหน่อยเอาเนาะ
มันเอ็ดท่านจิมิมันหยังมันซิมิเองสินะเขาเอิ้นหยังก็ นี่ครับกำลังเจ๊กกำลังผสมครับโอ้ยฝีมือครับ ลองมึงดูครับสิเข่าเป่าเฮ้ยสิเข่าหยัง พอลี่ว่าถ้าบ่แซ่บนี่เป็นเรื่องว่าซั่น แต่ละบักนี่ตึงกันเบิดเลยครับมือนี้ ตึงบ่ตึงสังเกตครับ หลอดไฟอยู่ทั้งหัวพี่น้องหม้อเบ็ดยังการกบอยู่ เป็นจังได
มันจะบูดอ่ะ
เอาครับข้าวคั่วลงไป
หั่นผักให้นะ
นี่ฮะดลี่ซอยซอยหอมซอยหอมครับสดๆเลยครับมือนี้ <laughs> วิถีชีวิตทำมาหากินนะแอมครับ <laughs> สังเกตแต่ละคนครับโอ้ตาแดงครับที่ไปการกบการเขียดครับ <laughs> แม่บ้านเพิ่นก็เตรียมสถานที่ท่าแล้วครับคุณ ใส่ใส่ใส่ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเพชรข้าวคั่วหัวหอมลงไปแล้ว เข้าเป่าอีกแล้วมือนี้ครับ เสียงบ่ดังเลยบ่แม่นนายแอมแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เขาเขาผสมน้ำจากไหนนี่ มันมีสูตรของมันเนาะ ครับสูตรกันละเม็ดครับเลือดกับน้ำต้องผสมให้มันได้ครับบ่ซันบ่เป็นวุ้นครับพี่น้อง เป็นจังได
ไอ้สองแปดสาม
มีฮอตซิมกันนี่แต่นี่ <laughs> ลิ้นจากสิรับรสใดบ่ได้ครับพี่น้องซิมอย่างเดียว <laughs> เอ้ไหนก็นี่เตรียมการแล้วนี่ครับอันนี้จานทดลองเนาะนี่ครับเขาเอิ้นทดลองครับจานแรก <laughs> ผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวก็รู้ครับผม นี่ครับ กำลังตวงครับส่วนผสมครับ
โอเคซอกเล็บ
สองหนึ่งสองสองสองสี่ไอ้แอมบลูครับดูแต่ว่าเวลาเขาเวทนี่ มันเป็นต้นแซ่บแซ่บครับพอลี่เตรียมหอมอย่างเดียว ซอยหอมท่า
มีแต่สองเจ็ดเจ็ดสองรถ
เลือดเลือดเลือดครับอันนี้
จ่ายเต็ม
โอ้ยสีแดงจึงครึ่งเป็นยังไงเนาะคลิปไปแอมคือสีแดงจึงครึ่งนะมือนี้
เราจะ
<laughs> เอาครับวัดกันครับ
เได้หน่อย บาทละเก้าสิบห้า
คำแม่นบ่ผ่านก็คือมืออื่นเช้านี่แดงจึงครึ่งแหละครับซ่องไอแอม <laughs> เอาไม่อย่างก็แพ้ เสไฟไม่หม้อมา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังเอ็นเรากินคลิปหาครับเอ้ยหม้อดำปื้อปื้อ เอาครับผมคลิปฮาอีกแล้วครับมื้อนี้ มึงเบิ่งหน้าแม่บ้านเด้อพี่น้อง ไฟไหม้หม้อครับแต่ละคนโอ้ยแต่แม่นมันคักเนาะ นี่ครับโอ้ยครับ นี่พิธีการครับบริยาครับ เจโก้ผสมเลือดร้อยครับ
เลือดเป็นก้อน
โอ้ยแข่งข้ามือครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม เอาครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับเลือดแปลงครับสวัสดีครับ